ออลิล็อกต้องมีอย่างแหย่งบ้างนะครับแบบนี้ครับแล้วพีคมาคูณ6เก็บคิวได้ไหมได้ครับแม่ได้คิวจากคิวไป แล้วดูว่าอันโต้แล้วมันก็ง้างระเบิดนานเหลือเกินแล้วบอลระเบิด drop หรือเปล่าฮะแบบนี้
ไม่นะพี่อาร์ตไม่แต่ว่าไฟของจีนายไปโอ้มันไม่ถึงกระแทกไปครับกระแทกเพดานสะพาน
โอ้โห เอากระแทก โอ้ดูครับ
โอ้ยแล้วด้านบนนะ ตัวเข้าวงไปตัดมาที่ RQ ครับดึงกันขึ้นมา3คนว่าเสียจีนายไปแล้ว
ใช่ครับ แล้วดูเพาะ M16 ต่อเนื่องไปไอช็อตยังไงเรียบร้อยครับแม่โดนน็อกไปจากเอิร์นี่ครับ
เอาละครับเออร์นี่ครับน็อกได้ครับแล้วเดี๋ยวจะ fight เลยหรือเปล่าหรือยังไง Energy Drink กันสักหน่อยครับสำหรับเออร์นี่แล้วซีกอสยิงใส่แล้วทีมซีเคทโดนลุมยิงจาก2ทางครับท่านผู้ชมครับดูครับทีมซีเคทโดนลุมจาก2ทางแล้วซีกอสเจ้านี้ไปน็อกยูไฮครับเลอนี่เจ้านี้ไปน็อกแมททอยอีกครับเอาเลยครับเขาเหลือคนเดียวแล้วเนโยไปเก็บยูไฮจากเกมไปเหลือไม่ครบแล้วเซเดนเจ้านี้ไปน็อกได้ครับคราทอสโดนน็อกไปเออร์นี่ครับ ขยับขยื่นนะออกซิเจนหมดฮะว่ายกลับมาหลังเรือครับเออร์นี่บอกให้จะขาดหายใจเพื่อนแมททอยแป๊บหนึ่งฮะขอเรือบังนิดนึงขึ้นมาหายใจกันก่อน
โอ้โห ขอบังเกอร์หน่อยนะครับ
นิดนึงครับ นี่ครับดูฮะแมททอยครับส่งตัวเองออกมาเหมือนกันหลังจากเออร์นี่มาอยู่ในเรือนี่มันอยู่ทีมเดียวกันหรือเปล่าฮะ
โอ้โห
สองคนนี้
คือมันทำอะไรกันไม่ได้อยู่แล้วนะ
ใช่ครับแล้วระเบิดขึ้นมาแล้วดูบาก้าจะเข้ามารวบบาก้ารอจังหวะแบบไม่ประมาทบาก้ารอจังหวะแบบไม่ประมาทแล้วรอจังหวะอยู่สกาในมือโดดลงมาตกครับกลับขึ้นไปก่อน
โอ้เริ่มต้นมา4คิวสวยๆเหมือนกันนะ
หุยระเบิด
KLG
แล้วโดนลูดมาจังหวะนี้เออร์นี่ครับไปน็อกได้ครับเออร์นี่ขึ้นจากน้ำมาเออร์นี่รอจังหวะวงฟ้าเดินมาเออร์นี่เดินต่อไปแล้วไปเก็บลูฟาวจากเกมไปเออร์นี่มาลงน้ำก่อนดีกว่าครับทำอะไรต่อไม่ได้แล้วจีนายมีการขยับรถออกไปครับจีนายและอาร์มโจนตายวงไปแล้วดูวอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์จบไปแล้วครับท่านผู้ชมครับอันดับ9ไปแล้วจังหวะนี้เบียร์11ไปเก็บเอ็นคอร์จากเกมไปพลาดอกโดนน็อกจากเบียร์11เบียร์11
เอ้า โล
on fire ครับ
โอ้โหยิงจากไหนไม่รู้ครับนั่นอยู่ในบ้านนู้นเลยนะครับตรงนี้ครับแล้วจีนายเข้ามาปาระเบิดไปแล้วครับมายังไงครับตรงนี้เมกาสตาร์เรียบร้อย
โอ้โหจีนาย double เป็น kill เดียวด้วยระเบิด kill เดียวแล้วรถมันระเบิดไปโดนครับโอ้โหแล้วดูจีนายได้อีกฮะเป็น double kill เก็บวีซี่ไปเป็น2ลูกติดติดจีนาย
แล้วเบรกโค้งมา
โค้งมาติดรถไม่มันไม่โดนแล้วจีนายเจ้านี้ครับไปเก็บ missile T1จบอันดับ4
โอ้โหจีนายตาดีเหลือเกินครับขึ้นไปเห็นทีวันที่ติ่งอยู่ตรงนี้
เฮ้ย ไซนาจี้ฮะอยู่กลางวงแล้วจีนายเจ้านี้ไปเปิดฉากน็อกล็อกไกลๆครับ
โอ้โหจิกไปสวยเหมือนกันฮะดีทีกับจีนาย
แล้ว D2E เดินเข้ามาเป็นเนินต่ำครับแล้วจีนายยิง
แล้วดู โอ้
cover ไว้ สองพี่น้องเดินไปนะฮะตอนนี้ฮะโอ้โหผมบอกเลยลำบากแล้วฮะ
<laughs> ลำบากลำบน
พี่ชายนี่คุ้มกันอยู่นะ D2E ต้องมานอนเดินต่ำด้านหน้าระเบิดสักลูกเข้ามานี่ผมบอกเลยนะฮะ
บันเทิงเหมือนกันฮะ
เลิงลมจีนายกำระเบิดครับท่านผู้ชม
เข้าไปฮะ บุ้มบั้มไหมตรงนี้
เงียบสงัดควักหน่วงแล้วไฮไลท์
เข้าห้องไหมฮะ
เข้าไหมเข้า
ป่าไม่ป่าดีกว่าเรียบร้อย
เข้าแล้วครับจีนายระเบิดน็อกซิกซอไปแล้วทีนี้เปิดฉากได้มาน็อกแต่ไปซะงั้น้
โอ เรียบร้อยแบบนี้จีนายยังมุดอยู่สโมกครับตรงนี้แล้วจีนายต้องปล่อยให้น้องต้องไปแล้วครับ
โอ้ พี่อาร์ตครับ RQ น่ามีปัญหาแล้วครับ เท่าที่ผมสังเกตคือไม่มีรถครับ
แย่
แล้วยิงสวนมาจากจีนายครับตอนนี้ไปน็อกมาวีได้ครับโอ้โหจะรถจอดตรงนี้เลยขโมยรถได้หรือเปล่าแล้วกิวจอดนี้ไปน็อกเออร์นี่เหมือนกัน
เอาแล้วครับโดนสวนมาเหมือนกันครับจาก SKS ครับตรงนี้แล้วสเกลอยู่ใต้สะพานครับ G9 นี่มุดน้ำลงไปต่ออีกรอบหนึ่งครับตรงนี้
ใช่ครับโอ้โหนี่จีนายนี่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับผมและเบียร์11ครับรีบลงมาเนี่ยเพื่อจะมา
นั่นนี่ฮะ
cover นะครับดูครับออกมา scope ดูก่อนครับว่าช่วยจีนายเพราะจีนายเนี่ยทำอะไรไม่ได้ต้องขึ้นมาหายใจแล้วขาดออกซิเจนแล้วเขาชุบเพื่อนขึ้นมาได้แล้วด้วยเขาโหม่งลงมาเบียร์11กดไป17
อุ้ย
damage กดไปรถหันเลี้ยวเข้ามาเบียร์11โดนสวนมาต้องหลบเข้ามาก่อน
โอ้ดูครับจะช่วยกันยังไงแบบนี้ RQ Athena เดือดร้อนแล้ว G9 น็อกอีกหนึ่งครับไปน็อกกิลได้ตรงนี้แล้วยังไงสวนไปอีกคนหนึ่ง ออลิล็อกต้องมีอย่างแหย่งบ้างนะครับแบบนี้ครับแล้วพีคมาคูณ6เก็บกิลได้ไหมได้ครับแม่ได้คิวจากกิลไป แล้วดูว่าอันโต้แล้วมันก็ง้างระเบิดนานเหลือเกินแล้วบอลระเบิด
อุ้ย
drop หรือเปล่าฮะแบบนี้
ไม่นะพี่อาร์ตไม่แต่ว่าไฟของจีนายไปโอ้มันไม่ถึงกระแทกไปครับกระแทกเพดานสะพาน
โอ้โห เอากระแทก โอ้ดูครับ
โอ้ยแล้วด้านบนนะมีรถอยู่คันหนึ่งวิ่งมาครับ RQ บอกชาร์จดิฮะแล้วจีนายยิงไป RQ เลี้ยวหักซ้ายไปหวังจะเปิด team fight ก่อนเล่นล็อกครับแล้วล็อกติดอยู่ในสะพานแล้วยิงสเปรย์ให้รถมันระเบิดแล้วเบียร์11จังหวะนี้เปิดฉากน็อกแอนโต้ไป
แล้วดูฮะสเปรย์ red dot ทะลุไปเรียบร้อยครับเรียบร้อยมาอย่างไม่น้อยแล้วแม่ดูครับมาวี่
เรียบร้อยไม่เหลือแล้วครับมาวิโดนน็อกไปค้รับจากเบียร์11ครับสเกลจังหวะนี้ไปน็อกเบียร์11ได้เหมือนกันแล้วเบียร์11ครับได้แต้มจากแอนโต้ไปแล้วเข้ารวบหมดแล้วครับ
โอ
RRQ อาเทนาใต้สะพาน
เอาแล้วครับผมเอาชนะออเรล็อกไปนะครับไฟนี้คือเริ่มต้นมาเหมือนจะเสียเปรียบแล้วนะ
เธอครับไปน็อกดูโร่ได้แล้วดีดูระเบิดน็อกสแวักครับงานงอกแล้วเหมือนกันแล้ววินเทอร์ไปเก็บดูโร่จากเกมไป
ดีทีไม่อยู่ในจอเรานะครับแต่น่าจะมาช่วยแล้วตรงนี้แล้วหัวส่วนครับไปเก็บคิวจากเว็บไปได้แล้วเออร์นี่ไปน็อกเซพันดอกอีกเหมือนกัน
เอาเลยครับมีปัญหาแล้วครับเมกาสตาร์มาลนหาเรื่องแล้วจีนายแล้วเบิร์ดน็อกเอ็นคอไปอีกหนึ่งครับเลอร์นี่ไปเก็บทั้งสแวักจากเกมไปเลอร์นี่เดินลงมาได้ในขวาให้มันจบไปแล้วจีนายได้แต้มจากเอ็นคอไปเหมือนกันแล้วเออร์นี่ก็ไป double kill เก็บพาราดอกไปหมดแล้วครับ
สวยๆเลยครับได้คิวจากเมกาซาเมกาซามาชาร์จเองพังเองตายเองฮะ
ถูกต้องครับโอ้โห
กี้อีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ถูกต้องครับแล้วตัดมาดู fight นี้ RRQ อาเทนาจีนายไปน็อกโลกีได้ครับแล้วหลุยโดนน็อกจากเออร์นี่ไปเรียบร้อยครับบ็อกซ์เกมมิ่งจากเวียดนามโดนตัดจากเกม
โอ้
fight นี้ของ RRQ Athena จากประเทศไทยฮะ
ไปเป็นทีมแรกนะ
ครับผม
Box Gaming ครับหรือเปล่าแล้วเวลมอสจะไปน็อกใส่นิโยได้ครับ
เฮ้ยเบียร์11ฮะ ท่านผู้ชม
นี่แหละตัวแปรเลยนะ จะทำให้เกิดความวิกฤตใส่วอร์ดัส อีกครั้งหนึ่งที่วอร์ดัสไม่รู้ตัวนะครับว่ามีงูน้อยอยู่ตรงนี้
โอ้โห เบียร์11งูน้อยฮะ
อุ้ยแล้ว เวลมอสจะออกไปเอารถอย่างเจ็บเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่วงมันหนีฮะเด้งลงล่างไป
ใช่ครับแล้วคาสกอนระเบิดน็อกเซียวี่ครับไซนาจี้โดนน็อกครับแล้วดูฮะอาร์มโจนจะมีไดเข้าไปขอบ
โอ้ย เฮ้ย ระเบิด โอ้ โหเมื่อกี้อยู่บนรวมสาม
ระเบิดน็อกครับก๊อตดาร์ตเข้าหน้าไปเวลมอสบอกใครวะ
เอ้ยมาจากไหนวะเพื่อนก็ได้บอกเฮ้ย หาไม่เจอเนี่ยยังหาไม่เจอ
แล้วเบียร์ 11 รู้ว่าชุบอยู่1ครับแล้วดู CCP จังหวะนี้ไปน็อกล็อกซี่ครับแล้ว CCP จังหวะนี้ไปเก็บล็อกซี่ออกจากเกมไป
เบียร์11ใจเย็นมากๆนะแบบนี้ครับ คือเขาไม่รีบจริงๆเขารอขึ้นรถหรือเปล่าแบบนี้
เดี๋ยวต้องดูครับ
เฮ้ย โอ้โห ยังแสบครับถ้าการระเบิดอีกครั้งหนึ่งแล้วดูครับแม่ออสตินบอร์ด X ครับไปน็อกอาร์มโจได้เลยแบบวิกฤตแล้วนะวอร์ดัสเนี่ย
แล้วปาไปครับเซนระเบิด double knock หรือเปล่าครับระเบิด double knock แล้วยิงออกมาจังหวะนี้เรียบร้อยเก็บ3เบียร์
เอาดีๆเถอะ
11
triple kill จากเบียร์11ครับละเอียดอ่อนเหลือเกินนะช็อตนี้ครับแม่แล้ววอร์ดัสจบอันดับ6ไปเลยครับ
เบียร์11นะท่านผู้ชมครับ
เก็บ3 10 kill นะเมื่อกี้บิ๊กตอนนะโอ้โห
แล้วจอนี้เบียร์11ยิงสเปรย์ไปเรียบร้อยครับไปเก็บคาซอนจากเกมไปแล้ววงมันมาแบบนี้เบียร์11ไม่รอดแล้วเหมือนกันหรือเปล่าแล้วไลเซนโดนซ้ำออกจากเกมจากมิสไซล์ไปเหมือนกันเหลือเบียร์ 11ครับ
มัมมี่
กับ T1 มิสไซล์กับ CCP ครับ
2-1 เท่านั้นนะ
แต่ลุกไม่ได้แล้ว first aid อยู่3อันเบียร์11บอกขอคานมัมมี่คานไปเรื่อยคานไปเรื่อยคานไปเรื่อย first aid ยังไม่เวลาขอคานไปก่อน
โอ้โหคือตอนนี้วัดใจแล้วนะครับวัดใจไปเพื่อ
ว่านี้ ท่านผู้ชมฮะถ้าตัด
ครับ
replay เกมนี้มานะ
ครับ
อยากจะรู้ว่าเบียร์11มันยืนหรือมันนอนมากกว่ากัน
<laughs> ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่น่าจะนอนนะครับผม
นะครับอุ้ยแต่รอดวงแล้วด้วยฮะวงหยุดแล้วครับ
แล้ว first aid ครับมีอยู่ 3อันครับ
โอ้โหได้ปั๊มยาด้วยนะครับผม บอกเลยนะครับว่านี่มันเขียนมาเพื่อเบียร์11ล้วนๆฮะ
เดี๋ยวต้องดูครับ เบียร์11ครับได้ first aid แล้วมีเลือดครับ1-2นะ
ใช่ครับ
T1 เนี่ยครับท่านผู้ชมหมายเลข23นี่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ
โอ้โห
เบียร์11หมายเลข17นี่ RRQ Athena จากประเทศไทยครับแล้วเห็นวิถีของระเบิดเบียร์11ก็เปิดเผยตำแหน่งไปเหมือนกัน
โอ้โหเอาแล้วครับ
คานต่อครับเบียร์11นะ คานไปหาวงหรือเปล่าครับพี่อาร์ต
มีสิทธิ์ครับเอาวงก่อน
เขากระเถิบไปเรื่อยๆอันนี้จากคานหน้าตอนนี้เป็นคานเฉียงแล้วเบียร์11นะฮะไม่มีการยืนแต่อย่างใดฮะเกมนี้
นี่ดีไม่กันเฉียงนะท่านผู้ชมครับครับผม
ครับผม คานไปเรื่อยๆฮะสำหรับเบียร์11
โอ้โหดูครับ
ไปเรื่อยๆครับ
เกมนี้นี่จากที่ RRQ Athena นี่หมดสิ้นความหวังแล้วนะกลายเป็นว่ามีความหวังกลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะ
จริงครับจากการที่เขาใจเย็นในการปาระเบิดหน่วงเวลาเก็บบอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์เมื่อสักครู่
โอ้ นะครับผม แล้วดูฮะโอ้ยถ้าเกิดเบียร์11เปิดน็อกได้ก่อนเนี่ยแถมนะเอาเถอะนะครับผม
เอาละฮะเบียร์11ครับเหมือนเขาเข้ามาอยู่ ใจกลางของวงใกล้ๆกับ
ระเบิด
missile
เป็นลูกนะเปล่าที่ airdrop ครับนี่
ไม่แต่ตรงนั้นมันมี airdrop นะฮะ
นั่นเลยฮะ
คือกลายเป็นว่า
เฮ้ยลุกเฉยเลย
แล้วรู้จังหวะนี้เบียร์11น็อกได้ one on one ครับเบียร์11
งามไส้
ไส้งาม แล้วซีพีออกมาเบียร์11เห็นตำแหน่งเบียร์11กดไปหลัง
เอาดิ เอาไป
airdrop แล้วเบียร์11กดไปเจ็บหนักเหมือนกันตัวเองก็เจ็บหนักเขาก็เจ็บหนักแล้วนอนต่อเบียร์11เบียร์11ลากมาแล้วไม่ไหว CCP ของ T1 ครับ
โอ้โห เอาไปแบบ โอ้ โห ไปน็อกใส่ไคโทสเหมือนกันตรงนี้แล้วเอ็มเป็นแม่ทอยครับไปดับน็อกแล้วเก็บคิวไปเลยครับ
แล้วจีนายเจ้านี้สเปนน็อกไป1ครับเก็บทางจิ๊กซอว์น็อกไปแล้วซ้ำจิ๊กซอว์จะเกมไปจีนายได้คิวมาแล้วดูอาร์คิวเทน่าเปิดฉากยิงไปก่อนแล้วพอเปิดฉากตำแหน่งแบบนี้ถ้าจบไม่สวยมีคนแจมแน่นอนเบียร์11ปาระเบิดไปเริ่มมีเสียงปืนมาเยือนเบียร์11แล้วแหละครับตรงนี้ครับ
โอ้โห
แล้วก็เลยจังหวะนี้รอจังหวะอยู่ครับแล้วเนโยจังหวะนี้ไปเก็บ missile จากเกมไปนี่โดนน็อกไปเหมือนกันครับจากบาบ้าครับแล้ว CCP โดนน็อกไปเหมือนกันจาก D2E ครับเอาละครับ
โอ้ 3ทีมเท่านั้นครับก็คือมีไทยอยู่ 2และนี่ครับจีนายจิกเข้าไปโดนด้วย
เฮ้ย ใช่ครับ เอาละครับ G9 ครับแบบนี้เดี๋ยวผมบอกเลยว่าวาลดัตเดอะเมอร์เดอร์เนี่ยรู้ตำแหน่งของ G9 แล้วจังหวะนี้สเปย์โดนไปสเปย์โดนไปของ
เฮ้ย เฮ้ย
G9
ระเบิดมีไหมไม่มีแล้วเรียบร้อย
แล้ว G9 น็อกได้ด้วยครับเอาละครับแบบนี้แล้วคนนี้เจ้านี้กดมาอีกด้านหนึ่ง G9 ได้แต้มไปด้วยครับคลัชกอด
ยิงเหมือนมียานทิพย์มาแบบนี้
แล้ว G9 เก็บซีกอดแล้ว G9 เก็บเนโยทั้งตี้
หมดแล้ว
ตอนนี้ไทยแชมป์แน่นอนแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับวอลดัสเดอะเมอร์เดอร์มี15 kill
เอาแล้วครับ comeback is real ครับแล้วเขากำระเบิดโถมก็ใส่ G9 G9 บอกมาทีละคนเฮ้ยเพื่อนมาทีละคนคุยกันก่อนภาษาเดียวกันขวามาขวามาแล้วล็อกมา
เฮ้ย เฮ้ยขวามา เวมอส
G9 ล็อกหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
G9 จะหันไปด้านหลังไม่ทัน แล้วเบียร์11เดินไดเข้ามาต้องระวังนะครับเพราะว่าเขาชุบคืนมาหนึ่งแล้วเบียร์11กดคารถไปจากนี้แล้ว G9 มาช่วยน็อกเว็บไปเหมือนกันที่2
จีนายง้างระเบิดแล้วนับ
King of Grenade King of Grenade และ G9 ได้แต้มจากเว็บไปครับแล้ว
จีนาย
G9 ปาระเบิดเข้าไปเขาไม่โดนแล้วจะเข้าไปรวบแล้วเออนี่อ้อมบ้านไปบ้านหลังนี้เขาปาระเบิดแต่ว่าดูโรโดนกดมาโดนกดมาคนเดียวแบบนี้ดูโรระเบิดน็อกเบียร์11แต่ G9 ก็ไปเก็บดูโรน็อก
ใช่ครับ ยังไงฮะ RCS ยังไม่หมดนะเรียบร้อยนะครับแบบนี้ครับ G9 เก็บดูโรไป
อาร์มโจกระโดดเข้ามา G9 เข้าชิดบ้านมาแล้ว G9 เหมือนได้ยินเสียงกำระเบิดไว้นิดนึงหวังจะปาระเบิดเข้าไปในบ้านแล้วเขากำระเบิดเหมือนกันครับสำหรับเวลมอสแล้วปาแลกกันมา แล้วดูระเบิดของ
อุ้ย
G9 ไปน็อกเวลมอสได้ครับเอาเลยครับมาติดแล้ว G9 จะเดินได้เข้ามามาตินขับรถไปไหนฮะหนีเลยครับ
หนีเลยครับไปรวมกับเพื่อนด้านหน้าก่อนเพราะว่าตอนนี้เวลมอสเอาไม่ได้แล้วตรงนี้ G9 เก็บคิวเวลมอสไป